สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Resin กันอีกแล้วนะคะกับ Ragnarok Classic Server eddga เนาะตอนนี้นะคะเลก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการฟาร์มมาแล้วนะคะ หลายคลิปด้วยกันเนาะซึ่งเลจะแบ่งเป็นซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองนะคะ โดยซีซั่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับพ่อค้าตัวน้อยๆหรือว่า BS ที่อาจจะยังไม่มีของยังไม่เลเวล เก้าสิบเก้า เนาะแต่ตอนนี้นะคะ BS ของเลเนี่ยเลเวล เก้าสิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำของมาสักประมาณหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้คือของที่เลใส่อยู่นะปัจจุบันเนาะอ่านี่เนาะก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัว Shadow นะคะที่ทำการตีบวกไปแล้วบ้างเนาะของที่ใส่ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็น Op AGI นะเนี่ยเป็น Op AGI หมดเลยนะคะ ยกเว้นเสื้อกล้ามนะคะ ที่จะเป็น Op Dex นะคะ แล้วก็เป็นรองเท้า Op AGI เพียงแค่ สอง เท่านั้นนะคะ อาวุธเลยใช้อาวุธเช่านะคะ ซึ่งเช่าทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ มาใช้ในการทำคลิปเนาะและคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่สองนะคะ ที่เราจะไปฟาร์มของซีซั่นที่สองนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วสามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วก่อนได้นะคะ เป็นคลิปแรกของซีซั่นที่สองนะคะ เลไปฟาร์มที่ที่มันเป็นชูนะคะ ที่พายอนชั้นสามเนาะอ่าแล้วเลก็ไลฟ์ให้ดูด้วยนะ แล้วก็มาทำคลิปสรุปแบบนี้เนาะโอเค อันนี้เป็นคลิปที่สอง เราจะพาทุกคนไปฟาร์มกันที่วัวนะคะพีระมิดวัวชั้นใต้ดินนั่นเองเนาะ ที่นั่นมีของ rare อะไรบ้างนะคะ อย่างหลักๆเลยก็คือ Two Hand Axe นะคะ Two Hand Axe ซึ่งจำเป็นมากๆสำหรับอาชีพพ่อค้าเนาะ และนอกจากนี้นะคะการ์ดวัวนะคะก็มีราคานะคะ ซึ่งราคาต้นๆที่เลเห็นณปัจจุบันนะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน ถึงหนึ่งล้านห้าแสนนะคะ ประมาณนี้เนาะ เจ็ดแสน ถึงหนึ่งล้านห้าแสนนะคะสำหรับการ์ดวัว แล้วก็การ์ดนี้เป็นการ์ดยอดนิยมตั้งแต่ต้นเกมจนถึงท้ายเกมเลยนะคะ เนื่องจากว่ามี monster ขนาดใหญ่ออกมาเรื่อยๆเนาะ การ์ดวัวจึงจำเป็นสำหรับการฟาร์มเป็นอย่างยิ่งค่ะ นอกจากสองอย่างนี้นะคะ ก็ยังมีของที่มีค่าได้แก่หัวใจหมาก็ยังมีเอ่อ Alchemist นะคะ รับไปบ้างเนาะ แล้วก็ยังมีแหวนนะคะที่มัน drop จากตัวหมา มีแหวนที่ drop จากมัมมี่ด้วยทั้งเอ่อ Scout Ring แล้วก็ Silver Ring นะคะ และนอกจากนี้นะคะการ์ดหมาก็ยังพอขายได้แบบกรุบๆนะคะ แต่ว่าราคาค่อนข้างขึ้นลงเหวี่ยงๆเนาะโอเค งั้นเราเน้นสองอย่างแล้วกันเนาะ ก็คือการ์ดวัวกับขวาน Two and Axe นะคะ ส่วนขยะนะคะที่เนี่ยขยะจะไม่ได้มูลค่าสูงมากเนาะ ก็จะพอได้ค่าเร่งค่ากำนะคะ ก็คือจะเป็นตัวแหวนที่มัน drop จากเอ่อตัววัวนะคะ ไม่ไม่ใช่แหวนที่สวมใส่ได้นะ จะเป็นแหวนที่เป็นไอเทมขยะนะคะ แล้วตอนนี้สมาชิกที่เลใช้ในการฟาร์มนะคะ เลก็จะใช้เป็น BS เหมือนเดิมเนาะ status จะเป็นดังนี้นะคะอ่ะเปิดคู่กับของสวมใส่เลยนะคะ แล้วเราจะทำการเคลือบน้ำนะคะ โดยที่เลจะใช้ตัวเซจตัวนี้นะคะ เป็นตัวเคลือบให้ตลอดทุกการฟาร์มของเลนะคะ เลจะฟาร์มทั้งหมด สิบ เร่งนะคะ โดยเราจะไม่กดมะละกอนะคะ หรือไม่กดกำนะคะ ก็คือจะใช้เพียงแค่ วี ไอ พี เท่านั้นนะคะ เพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่า เออ มันสามารถฟาร์มได้นะ บางคนเขาอาจจะไม่ได้มีทุนทรัพย์ในการที่จะกดกัมหรือว่ากดมะละกอเนาะ เพราะฉะนั้นเลก็จะไปเท่าๆกับเพื่อนๆเลยค่ะ มีเพียงแค่ วี ไอ พี เท่านั้นเนาะ วี ไอ พี เลไม่สามารถยกเลิกให้ได้นะ เนื่องจากว่าเลเอ่อกดเป็นแบบรายเดือนนะคะ เลก็ฟาร์มมาเลก็กดมันยกเลิกไม่ได้เนาะ มันจะไม่เหมือนพวกแบบอ่ากัมหรือว่ามะละกอที่มันแบบแป๊บเดียวหมด ส่วนพีทนะคะเลก็คงจะไป buff แต่ว่าอาจจะไม่ได้เดินตามหรืออาจจะเดินตามไว้ค่อยดูกันอีกทีหนึ่งเนาะดูตามสถานการณ์นะคะ แต่เลคิดว่าเลคงจะไม่เดินตามนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าพีระมิดมันมีความคดเคี้ยวเนาะการเดินตามเนี่ยพีทจะทำให้เราช้ามาก ถ้าเป็นที่อื่นสามารถเดินตามได้ แต่สำหรับ map พีระมิดนะคะ เนื่องจากมันเป็นความคดเคี้ยว ถ้าสมมติมันเป็นแผนที่แบบสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยทุกคนสามารถเดินไปทิศทางไหนก็ได้โดยที่ใช้พีทเดินตามได้ แต่เนื่องจากว่าพื้นที่มันจำกัดการที่ใช้พีทเดินตามเนี่ยมันจะทำให้เสียระยะเยอะนะคะ เดี๋ยวเลขออนุญาตไปซื้อวิงก่อนนะคะ คิดว่าน่าจะต้องใช้วิงแน่ๆนะคะ ในการฟาร์มเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็ซื้อๆไปให้หมดนี่แหละ เราจะไม่ได้กดอ stat เจ็ดด้วยนะทุกคน มีคนอยากออกกล้องเอาเดินไปละ บอกว่ามีคนอยากออกกล้องเขาเดินไปเลยวะลืมบอกทุกคนได้ลิงมาแล้วนะ ได้ลิงมาเพิ่งเลี้ยงวันนี้เลยยังไม่สนิทสนมนะคะ วิธีการไปนะคะ เราจะทำการเดินเข้ามาตรงนี้นะ มาที่มองมารูนนะคะ แล้วก็เดินเข้าไปเนาะ เดี๋ยวเลจะเอาตัวสมาชิกต่างๆของเลเดินตามเข้าไปด้วยนะ เนื่องจากว่าเราจะได้แบบทีเดียวเลยจบๆอ้ออลืมลืมไล่ A นะคะ ลืมไล่ A อ่ะเดิน เดินไป เราจะเดินกันไปที่กลาง map เนาะ นี่นะคะ อ้าว มันไม่เดินเข้ามา มันไม่เดินเข้ามา โว้คนเยอะมากทุกคน ตอนนี้เลอัดคลิปเวลาตีหนึ่งสิบแปดนาทีนะคะ ตีหนึ่งสิบแปดนาทีคนเยอะมากทุกคน โอ้โห แสดงว่าคนวางแผนเหมือนเราเลยนะคะ ก็คือเงินมันดีอะทุกคน Two Hand Axe ตอนนี้ราคาสูงมากนะคะ สูงมาก โอเค เดี๋ยวเราจะทำการไปเลยกันเลยนะ ก่อนอื่นให้เซจเป็นคน buff คนแรกนะคะ ให้เซจเป็นคน buff คนแรก เราจะใช้การ buff เคลือบน้ำเนาะ เคลือบน้ำให้กับอาวุธ จากนั้นพีทก็ buff ต่อ buff แค่ เอ บี ก็เพียงพอแล้วนะคะ เอา max ด้วยก็ได้นะคะ โอเค โอเค ประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะไปกันเลย นี่นะคะ พอเรามาถึงนะ ก็ทำการวิ่งได้เลยนะคะ แบบนี้นะทุกคน เอ เอส พี ดี จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะคะ พอเราเคลือบน้ำแล้วเราก็จะตีค่อนข้างแรง เคลียร์มอนความเร็วประมาณนี้นะ อันนี้ให้ทุกคนดู เคลียร์มอนความเร็วประมาณนี้ อ่า มะนาวไม่ใช่เอาไปโยนร้านนะทุกคน เอาไปขายให้คนที่เขารับซื้อนะคะ ไม่ใช่โอ้ยเลบอกว่ามะนาวแพงไปโยนร้าน หมดเลยนะ เสียหมด ไม่ได้เลยทุกคน เนี่ยเฮ้ยมัน drop ใบไว้ด้วยนะ ลืมบอก ใบไว้ก็ห้าร้อยนะทุกคน ใบไว้ตัวนี้ drop อ่า skill ที่ต้องระวังมีทั้งหมด สาม skill นะคะหนึ่งคือ skill Hammer Fall นะคะ จะเป็นของวัวนะคะทำให้เรา stun ได้ง่าย ๆเลยนะคะสองคือ skill เอ่อ Fire Attack นะคะเขาจะโจมตีเป็นไฟใส่ตัวเราเนาะถ้าเราใส่เสื้อไฟมาเนี่ย ก็สามารถที่จะป้องกัน skill นี้ได้นะคะ และ skill สุดท้ายนะคะ จะเป็น skill Heaven Drive เนาะ Heaven Drive เนี่ยเขาจะทำ damage เป็นธาตุดินบริเวณพื้นนะคะ ที่เขาทำการไล่เนาะก็สามารถเดินหลบได้นะคะเวนี้ อ่า เดินหลบได้นะคะ จริงๆ ถ้าใครเอาพ่อค้ามาฟาร์มอ่ะ ไม่จำเป็นต้องไล่ skill ร้อยก็ได้นะ เพราะว่า skill ร้อยไม่มีผลกับวัวนะคะ แต่มีผลกับไอ้นี่นะ มีผลกับ monster ตัวอื่นยกเว้นวัวนะ เนี่ย skill ร้อยตัวนี้มีผลนะ วิใบไว้ตกสองตัวซ้อนทุกคนอุสมาเตอร์ฟาร์มให้ดูประมาณเท่านี้เออมีกูด้วยทุกคนแต่ว่ามันมีไม่เยอะนะฟาร์มให้ดูประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยว เราจะทำการตัดคลิปไปตอนที่ฟาร์มครบสิบเร่งกันเลยค่ะ เย้กลับมาแล้ว ตอนนี้ก็ครบกันไปแล้วนะคะสำหรับสิบเร่งดันวัวเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันนะคะ เริ่มต้นจากแหวนเลยนะคะ แหวนอันเนี้ยขายไปแล้วส่วนหนึ่งนะ คืออยากบอกว่าโคตรเกลือนะคะ เลได้ทั้งหมดประมาณ สี่สิบห้าวงนะคะอ่ะก็เอาไปขายพวก strength สาม dex สามอะไรเงี้ยขายไปบ้าง แต่โคตรตะลึงตรงที่ว่าไม่ออก AGI สามเลยแม้แต่วงเดียว ได้มากสุดคือ AGI สองนะคะ มากสุดคือ AGI สองเลยที่ที่แบบว่าพอมีราคา เออ นอกนั้นก็คือจะเป็น dex สาม luck สาม VIT สาม INT สามอะไรแบบเนี้ยทุกคนไม่ได้ AGI สามเลยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพวกปั๊มกันบ้างเนาะ ปั๊มอันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้การ์ดมูนักนะ อ่ะ พวกปั๊มเนี่ยเลยได้มะนาวไป สี่สิบเอ็ด นะคะ Yellow Hope ยี่สิบสาม แล้วก็ White เจ็ดสิบสี่ นะ White ก็คูณไปใบละประมาณ ห้าร้อยเซนนีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เป็นขยะกันบ้างนะคะเอ่อส่วนตัวนี้เลยไม่มั่นใจนะคะ ว่ามีคนรับไหมเนาะตัวหัวใจหมาในตอนนี้ค่ะ ไม่มั่นใจเลยว่ามีคนรับไหม แต่ว่าถ้าขยะเพียวๆอย่างเงี้ย เออเราจะได้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะคะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เนาะ เร่งนะคะ ทั้งหมด สิบ เร่งเนาะ ก็หักออกไป สองหมื่นแปดพัน นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่น นะคะสำหรับขยะยังไม่รวมหัวใจหมานะ สมมุติถ้าเฉพาะหัวใจหมาล่ะ ถ้าสมมุติเฉพาะหัวใจหมาก็คือแสนห้าแปดหมื่นนะคะ แต่ว่าต้องดูว่าเขารับนอกกันไหมเนาะ รับแบบว่าเอาไปทำยงทำยากันไหมนะคะ ส่วนนี้เลขออนุญาตไม่คิดรวมแล้วกันเนาะ เผื่อบางคนเอาไปแบบทำยงทำยาเขาจะรับราคาแพงกว่านี้เนาะ โอเค ต่อมามาดูในส่วนของของ rare อีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งที่เลได้มานะก็คือการ์ดนั่นเองเนาะ ได้การ์ดวัวมาใบหนึ่งนะคะสำหรับสิบเล่งนะ อ่า ถือว่าโอเค ยังมีดวงกับเขาบ้างนะ ถึงแม้ไม่ได้ขวานเลยนะทุกคน ไม่ได้ขวานเลยนะคะ เออสิบเล่งยากอยู่นะ โอเค ยังมีดวงเรื่องการ์ดนะคะ ถือว่าไอดีเลยยังไม่ได้ bug เท่าไหร่เนาะสำหรับใครมาที่นี่เนาะ ส่วนตัวยังเห็น ข้อบกพร่องอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับข้อบกพร่องของตัวเลเองเนาะก็คือเสียดายตรงที่ว่าเดินไม่เร็ว ถ้าสมมติในกรณีไม่มีพีทแล้วพ่อค้ามันจำเป็นที่จะต้องใส่หมวกงูไงไม่งั้นมันก็จะเจียมอนช้าเนาะถ้าใครเอาพวก Crusader มาน่าจะเร็วกว่านี้เนาะเพราะ Crusader มีนกมันก็เดินเร็วอยู่แล้ว แล้วก็ Crusader ไม่จำเป็นต้องใส่หมวกงูนะคะ พี เอส เนี่ยเลมองว่าอาจจะต้องสลับตอนเดินกับตอนตีคือต้องมีสองหมวกนะคะ หมวกงูเอาไว้ใส่ตอนตี ส่วนหมวกเปโกะเอาไว้ใส่ตอนเดินอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าจะโอเคขึ้น ถ้ามันเดินเร็วขึ้นใช่ไหม ถ้าวิ่งตลอดเลยเนี่ย ก็มันรู้สึกเดินช้าๆยังไงไม่รู้อะ เออ วิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บรู้สึกเปลืองมาก แล้วพอเดินปุ๊บก็เดินช้าอะไรเงี้ย ในกรณีไม่ไม่มีพีทเนาะ เลก็เลยได้เดินตามบ้างเป็นบางจังหวะนะคะ แต่มันก็เพลินๆดีนะเดินตาม แต่ว่าเพียงแค่ว่ามันจะวิ่งหามันไม่ได้เท่านั้นเองเนาะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกำลังใจให้กับช่อง Resin นะคะ ไว้ติดตามกันคลิปหน้าเนาะว่าเลจะพาไปฟาร์มกันที่ไหน เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ